ในคืนที่ลมเงียบสนิท เสียงหนึ่งกลับดังขึ้นจากใต้ดิน พร้อมเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงของคนที่จากไปแล้ว ทำไมดินถึงไม่ยอมปล่อยคำสาบานของชาวนาคนนี้ ลมเย็นจากทุ่งข้าวพัดผ่านแก้มของคาน กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกยังคงลอยอยู่ในอากาศ เขายืนเงียบอยู่กลางทุ่ง มือสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ท้องฟ้าเหนือศีรษะเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็ว เมฆดำเคลื่อนเข้ามาปกคลุมไร่ของเขาเหมือนม่านผืนใหญ่ เสียงฟ้าร้องอยู่ลึกๆในท้องฟ้า ทำให้เขารู้สึกเสียววาบที่ต้นคอ คานหันไปมองกระท่อมไม้เก่าที่อยู่ริมทุ่ง ประตูคลืดคลาดเบาๆ แม้ไม่มีลมพัดแรงพอจะทำให้มันขยับ ราวกับมีใครบางคนแตะมันจากด้านใน เขาก้าวช้าๆไปข้างหน้า เท้ากระทบพื้นดินที่ยังเปียก น้ำกระเซ็นขึ้นตามจังหวะเดินของเขา เสียงเหล่านั้นดังชัดเจนเกินไปในความเงียบ จนเขาเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังถูกติดตาม คานหยุดเดิน เขาหันกลับไป แต่ด้านหลังมีเพียงทุ่งกว้างว่างเปล่า ต้นข้าวสั่นไหวตามแรงลม และเสียงของมันฟังดูคล้ายเสียงกระซิบเบาๆ หัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะ เพราะวันนี้คือวันที่เขาต้องทำตามคำสาบานสุดท้าย คำสาบานที่เขาให้ไว้ต่อพ่อ ก่อนพ่อจากโลกนี้ไปอย่างกระทันหัน คานก้มลง มือของเขาคลำไปตามผืนดิน นิ้วสัมผัสกับความเย็นแปลกประหลาด เย็นกว่าพื้นดินทั่วไปหลังฝนตก เย็นจนทำให้เขาตัวชาเหมือนถูกน้ำแข็งกัด เขารีบชักมือกลับทันที ลมหายใจสะดุด เพราะใต้ดินตรงนั้น เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ คานขมวดคิ้ว เขาก้มลงชิดพื้นมากขึ้น สายตาจับจ้องร่องดินแคบๆ เสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากใต้พื้น เสียงเหมือนใครสักคนกำลังพยายามสำลักอากาศ ช้า หนัก และน่าหวาดกลัว เขาถอยหลังหนึ่งก้าว ดวงตาเบิกกว้าง แรงลมกระโชกเข้าจากด้านหลัง ทำให้ต้นข้าวรอบตัวเขาโน้มไปในทิศทางเดียวกัน เหมือนพวกมันกำลังชี้ไปยังจุดใดจุดหนึ่ง คานกลืนน้ำลาย หายใจลึก เขารู้ว่าต้องเปิดความจริงที่ซ่อนอยู่ในผืนดินนี้ เพราะมันเกี่ยวพันกับคำสาบานสุดท้ายของเขา เขาก้มลงอีกครั้ง คราวนี้เสียงใต้ดินดังชัดขึ้น เหมือนเสียงคนเรียกชื่อเขา เบา แตกพร่า แต่ฟังออกชัดเจน คาน สันหลังของเขาร้อนวาบ ราวกับมีไฟแล่นขึ้นจากปลายเท้าถึงต้นคอ เขามองไปทั่วทุ่ง แต่ไม่พบแม้แต่เงาของใคร เสียงนั้นดังขึ้นอีก ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม ชัดกว่าเดิม จนขาของเขาแทบขยับไม่ออก คาน อย่าลืมคำสาบานของเจ้า ความมืดปกคลุมทุ่งข้าวอย่างสมบูรณ์ แสงสุดท้ายบนฟ้าค่อยๆหายไป และเสียงใต้ดินก็เริ่มดังถี่ขึ้น เหมือนมันรู้ว่าเขากำลังลังเล คานยืนสั่น เหงื่อเย็นไหลลงหลัง เขารู้ว่าไม่สามารถหนีได้ ไม่ว่าจะกลัวแค่ไหนก็ตาม เพราะคำสาบานที่ให้ไว้กำลังเรียกเขากลับมาอย่างช้าๆและน่ากลัว เสียงเรียกชื่อเขายังคงดังลอดจากใต้พื้นดิน แผ่วเบา แตกพร่า แต่ลึกจนเหมือนเสียงทะลุขึ้นจากก้นเหว คาน คานตัวแข็ง นิ้วมือเย็นจนแทบไม่รู้สึก เขาสูดลมหายใจเข้าอย่างช้าๆ แต่กลิ่นดินกลับแปลกไป ไม่ใช่กลิ่นดินหลังฝนตกแบบก่อนหน้า มันเป็นกลิ่นที่ขุ่น กลิ่นที่หนัก เหมือนดินถูกเปิดขึ้นจากที่ที่ไม่ควรถูกแตะต้อง ลมแรงพัดผ่านหลังคอนา ต้นข้าวทั้งแถบโน้มตัวไปในทิศทางเดียว เหมือนพวกมันกำลังชี้ทางให้เขา หรือกำลังเตือนเขาไม่ให้เข้าใกล้ แต่คานไม่มีทางเลือก คำสาบานนั้นเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขามีต่อพ่อ เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น หายใจถี่ขึ้นทุกวินาที เขาค่อยๆนั่งลงบนเข่า มือวางลงบนพื้นดิน ความเย็นจากใต้พื้นค่อยๆไหลผ่านขึ้นมาตามแขน เหมือนมีใครเอาน้ำแข็งวางทาบผิวหนังของเขา เสียงใต้พื้นดังก้องขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ยาวกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม จนหน้าอกของคานสะท้าน เจ้ามาแล้ว คาน เสียงนั้นทำให้หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะ เขารู้ทันทีว่าเสียงนี้ไม่ใช่ลม ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่เสียงหลอนจากความกลัว มันเป็นเสียงมนุษย์ เสียงของคนที่เขารู้จักดี เสียงของพ่อ คานกัดฟัน ลมหายใจสั้นและหนักจนเหมือนจะขาดตอน เขาส่ายหน้าเบาๆ พยายามบอกตัวเองว่าเขาหูผิด แต่เสียงยังคงดังซ้ำ ชัด ใกล้ เหมือนอยู่แค่ 3-4 นิ้วใต้ฝ่าเท้าเขา อย่า ลืม คำสาบาน คานรู้สึกเหมือนร่างกายทั้งหมดถูกจับตรึง กล้ามเนื้อทุกส่วนตึงจนเจ็บ ลมในทุ่งข้าวหยุดนิ่ง ความเงียบกลายเป็นเหมือนผืนผ้าที่คลุมทุ่งกว้าง แต่เสียงใต้ดินยังคงดังต่อเนื่อง เหมือนมันกำลังคืบคลานขึ้นมาใกล้เขามากขึ้นเรื่อย ไม้ยมก เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ลำคอแห้งผากเหมือนดินแตกระแหง หัวใจเต้นถี่จนเจ็บชายโครง เขาเหยียดมือไปหยิบจอบที่วางพิงอยู่ตรงข้างตัว ด้ามจอบเย็นจนน่าตกใจ เย็นเหมือนมันถูกแช่ไว้ในสายน้ำที่ไม่มีชีวิต คานยืนขึ้น จอบในมือหนักผิดปกติ เขาสูดลมหายใจอีกครั้ง แล้วปักจอบลงบนพื้นดิน ดินกระเด็นขึ้น เสียงไม้ของจอบกระแทกพื้นดังก้องในความมืด ทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม เขาขุดช้าๆ ทีละครั้ง ทีละชั้น เสียงดินพังทลายดังเข้าหูเหมือนเสียงฝีเท้าของบางสิ่งกำลังไล่เข้ามาใกล้ ดินชั้นแรกแห้ง แต่พอขุดลึกลงไป ดินเริ่มชื้น และกลายเป็นดินโคลนสีคล้ำที่ค่อยๆส่งกลิ่นแปลกออกมา กลิ่นที่เหมือนดินที่ถูกกลบอะไรบางอย่างไว้นานนับปี เขาสะอึก จอบในมือสั่น เพราะตอนที่เขาขุดลงไปอีกครั้ง เสียงนั้นดังขึ้น ดังจนเหมือนต้นเสียงอยู่แค่ล่างชั้นดินหนึ่งคืบ คาน ลูกของพ่อ มือของเขาชะงัก จอบเกือบตกจากมือ ขนบนแขนลุกตั้งขึ้นพร้อมกัน หัวใจเหมือนหยุดเต้นไปครึ่งวินาที คานถอยหลัง หัวเข่าอ่อน แต่เสียงยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนผู้พูดใกล้จะทะลุขึ้นมาจากพื้น เขาเงยหน้า มองไปรอบทุ่ง ท้องฟ้ามืดมิด จันทร์ถูกเมฆบดบังจนไม่เหลือแสงแม้เพียงเส้นเดียว สายลมเงียบ ต้นข้าวไม่ไหวเอ็นอีกต่อไป ทุกสิ่งหยุดนิ่ง เหมือนโลกกำลังเฝ้าดูเพียงเขาคนเดียว คานสูดลมหายใจลึก เหงื่อไหลลงตามกรอบหน้า ทั้งที่อากาศเย็น เย็นจนปลายจมูกเขาแดง เขาตัดสินใจขุดต่อ แม้หัวใจจะเต้นแรงจนใบหน้าชา แม้ขาของเขาจะสั่นเหมือนจะทรุด เขาขุดและขุดจนดินแอตกออกเป็นรอยยาว ทันใดนั้น นิ้วมือสีซีดขาวก็โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน ดันดินขึ้นเหมือนบางสิ่งกำลังพยายามปีนขึ้นมาบนผิวโลก คานผงะ หายใจแทบไม่ออก ริมฝีปากสั่น สายตาจับจ้องนิ้วนั้นที่เคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมันไม่มีแรง แต่ยังคงพยายามไต่ขึ้นมา นิ้วนั้นค่อยๆงอ ค่อยๆชัน เหมือนกำลังดันดินออกทีละก้อน เสียงขยับของดินดังแตกชัด ชัดจนเหมือนดังอยู่ในหูของคานโดยตรง หัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินชัด คานก้าวถอยหลังช้าๆ เท้าจมลงในโคลนเล็กน้อย แต่เขาไม่กล้าละสายตา กลัวว่าถ้าเผลอ สิ่งที่อยู่ใต้ดินจะขึ้นมาถึงผิวโลกทันที มือทั้งมือโผล่ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ดินไหลลงตามซอกนิ้ว ผิวขาวซีดเหมือนดินพอก แต่ลายเส้นบนมือ รูปร่างของนิ้ว เขาจำได้ดี มันเหมือนมือของพ่อเขา เหมือนจนเขาแทบทรุดลงตรงนั้น เสียงใต้ดินดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจน ใกล้จนเหมือนอยู่ห่างจากใบหน้าเขาเพียงแค่กำแพงดินบางๆ เจ้าต้องทำตาม อย่าผิดคำสาบาน ลูกของพ่อ คานยืนตัวแข็ง เหงื่อเย็นไหลลงตามแผ่นหลัง ความกลัวปกคลุมเขาจนไม่อาจขยับแม้แต่ปลายนิ้ว ดินเริ่มแตกมากขึ้น รอยแยกกว้างขึ้น มือที่โผล่ออกมาขยับแรงขึ้น เหมือนกำลังพยายามดันตัวขึ้นมาทั้งร่าง คานมองดินที่สั่น เส้นเลือดบนขมับเต้นตุบ เสียงทุ่งข้าวหายไป เสียงของโลกเงียบไป เหลือเพียงเสียงเดียว เสียงที่เล็ดลอดออกมาจากใต้พื้น เสียงที่กำลังเรียกเขา ด้วยน้ำเสียงที่ทั้งอ่อนแรง และเย็นเยียบจนสั่นกระดูก คาน มือซีดขาวที่โผล่ขึ้นจากดินยังคงสั่นไหว นิ้วทั้งห้าเกร็งแน่น ดันชั้นดินออกเหมือนต้องการขึ้นมาสู่ผิวโลกอีกครั้ง คานยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกปวดร้าว ความกลัว ความคิดถึง ความเจ็บปวด ทั้งหมดประดังเข้ามาในอกจนเขาแทบยืนไม่ไหว เขาสูดลมหายใจ ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้มือที่โผล่ขึ้นมา แม้ขาจะสั่น แม้ใจจะหวาด แต่เขารู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่าง เพราะคำสาบานนั้นคือสิ่งที่เขาผูกรวมชีวิตของเขากับพ่อเอาไว้ เขาคุกเข่าลง เอื้อมมือไปจับมือซีดนั้นอย่างแผ่วเบา ทันทีที่เขาสัมผัส ลมหายใจของเขาก็สะดุด มือเย็น แต่ไม่ใช่ความเย็นของศพ มันเป็นความเย็นแบบที่เขาจำได้ ความเย็นแบบเดียวกับที่พ่อเคยจับมือเขาในวันที่ฝนตกหนักครั้งสุดท้าย ดินที่รอบมือเริ่มสั่นน้อยลง เสียงใต้ดินเงียบ เหลือเพียงเสียงลมอ่อนๆพัดผ่านทุ่ง คานพูดช้าๆ เสียงสั่น แต่อุ่น พ่อ ข้าจะทำตามคำสาบาน ข้าจะปกป้องที่ดินผืนนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ข้าจะไม่ขายมัน จะไม่ทิ้งมัน และจะไม่ให้ใครทำร้ายมัน มือซีดขาวนั้นค่อยๆคลายออก นิ้วที่เคยเกร็งเริ่มนุ่มลง เหมือนกำลังฟังเขา เหมือนกำลังยอมรับคำพูดของเขา คานก้มหน้า น้ำตาไหลลงสู่พื้นดิน หยดน้ำตาซึมลงไปในดินช้าๆ เหมือนมันถูกดูดหายไปทันทีที่สัมผัสพื้น เสียงลมหายใจเบาๆดังลอดขึ้นมาจากใต้ดิน เสียงอบอุ่น เสียงที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันได้ยินอีก ดีมาก ลูกของพ่อ จากนั้นมือซีดขาวค่อยๆจมลงกลับสู่ดิน นิ้วเลื่อนช้า เหมือนกำลังบอกลา อย่างสงบ อย่างอ่อนโยน ไม่ใช่แบบที่น่ากลัวเหมือนก่อนหน้า พื้นดินค่อยๆ ปิดตัวเอง ราวกับไม่มีสิ่งใดโผล่ขึ้นมา ไม่มีร่องรอย ไม่มีแผล ทุ่งกลับมาเงียบ ลมกลับมาอ่อน กลิ่นดินกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม คานยืนนิ่ง น้ำตายังคงค้างบนแก้ม เขารู้ว่าพ่อไปอย่างสงบแล้ว เพราะเขาทำในสิ่งที่พ่อหวังไว้ และคำสาบานของเขาจะอยู่กับเขาตลอดชีวิต เขามองไปทั่วทุ่ง มองต้นข้าวที่เอนตัวเบาๆตามแรงลม เหมือนพวกมันกำลังพึมพำกับเขา หรือกำลังขอบคุณเขา คานยิ้มจางๆ ยืนขึ้นช้าๆ หยิบจอบขึ้น พาดบนไหล่ แสงแรกของดวงจันทร์ลอดผ่านเมฆ ส่องลงบนทุ่งข้าวของเขา อุ่น นุ่ม สงบ และในความเงียบนั้น เขารู้สึกเหมือนมีเสียงพ่อกระซิบอีกครั้ง เบาเต็มที เหมือนมาจากลมหรือหัวใจของเขาเอง ข้าภูมิใจในเจ้า คาน คานหลับตา หายใจลึก แล้วเดินกลับกระท่อม ด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิม พร้อมเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ ในทุ่งที่พ่อมอบไว้ให้เขา ในทุ่งที่เขาสาบานว่าจะปกป้องจนชีวิตสุดท้าย ขีดขีดขีด